นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริดสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
ลำเบาๆคือกินปนบะมี่ผักตั้งแต่คนขาหักต่อกันจะยั่งเดาอ้าวเราพร้อมหรือยังนักดนตรีถ้าพร้อมแล้วถ่าลงศูนย์เด้อสองคนเฮาเว้าน้ำกันในมันมวนเด้อตัตยาเด้อลำทั้งเงาและกระส่วนก้อนเขามาใส่กันลำเบาๆกินคือกินปนบะมี่ผักตั้งแต่คนขาหักต่อกันกะยั่งเดาเพราะฉะนั้นแล้วการลอกการลำเบอร์นี่ดีบ่ดีอภัยแก่ลูกแก่เต่าเด้อหาบอนปงบังลงบอนใดดีกะคอยสนับสนุนบอนใดบ่ดีกะติเตียนลูกเต่ากับเพราะใดแก้ไขละเด้อพี่น้องเด้อ ไปจังใดต่อเฮาบ่เนี่ย ฝากแต่เสียงสำเนียงงอน วรชาติมาวอน แฟนแฟนนายมาเชียร์ซอย แน่แม่จูงแขนกันไปทางไหนล่ะแม่ยับเฝ้ายับเฝ้า วรชาติซื้อขาดน้อยแฟนแฟนขออย่าปล่อยวาง พอสาธาเคยว่าจ้างบ่ได้ห่างในดวงจิตฝากสำเนียงมาคิดมิตรนิยมมาชมเรื่อง ฝากแต่เสียงสำเนียงก้าวเสียงยาวยาวพวกพี่น้องมาเชียร์แน่ ฝากผืนแผ่มาแทนน้อมให้ส่งเสริมพวกขาด้วย บักวอน้อยสิบ่ลืมเด้อคนฟังลำโอ้ยโอ้ย โอ้ยเด้ โอ้ยน้อมเล่นโบกเสียเมียมี สู โยนโยนยาวไปเลย โอ้มีหอดการเบรกเอาเงินติดเท้า <laughs> โอ้ยขอบพระคุณนะครับเงินคำนี้ก็เป็นของหายากได้แม่เด้อ เงินคำนี้ก็เป็นของหายากนัตยา หามาได้สุมือหามาน้ำสุมือหามาได้อยู่สุมือยังเป็นหนี้อยู่บ่เศร้าอาขอเสียงคนติ หนีเลขบ้านใจแน่ ว้าย จ่ายเด้อบ่จ่ายบ่ให้เส้นเด็กได้งวดสีมากกระได เพราะฉะนั้นแล้วการลอกการล่ำมือนี้โลกเสียเอาบ่ได้มาเว้าทำเสียเอาบ่ได้มาว่าจูดและแก้เป๊ะเขาว่าไฟใดอันนี้ยกไว้จัดไปทอดไปบนสุดท้ายผลละเนาะบอนสีสาลูปแต่บัดนี้ยกแรกแขกหมานกราบสวัสดีกราบขอบพระคุณเจ้าภาพเจ้าสถาจ้างบ่ลงหมอลำมาเสียสองสลองงานมือดี ดีบ่ดีอภัยแกลูกแกเต้าถือว่าการหลอกการล่ำมือดี ลูกเต้ามาฝากซื้อฝากเสียง มาจากบ้านดอนกลางตำบลบางบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเขตบางเยี่ยมเศร้าเก่าแม่กระไดบ้านบ่ไก่บ่ไก่พ่อไก่บินตกเหินมามาเมื่อนี้เสียสองสลองงานในกองบุญบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกเป็นบ่แม่มันบ่แตกแม่งได้ก็คือไม่กะพากลางเหมือนดังเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินบุญบุญนี่เทียบแล้วก็เป็นดังคือเงามันสิติดตามเฮาทุกมันบ่มีเว้นย่ำมาผ้ามันเล่นกับผ้ามันดักวิ่งแลนย่ำมาแอดวอนเงานั่นก็อ่อนตามไผอยากข้ามแม่น้ำวัฏฏะสงสารเนี่ยพากันทับท่านกะวานปุ๋ยกะโรยไว้คำมาบุญบุญนี่คือขุมทองอัดบักใหญ่ขโมยหลักกับบ่ได้โอ้ยตายแล้วจังค่อยเอาเนี่ยเด้อยาย โอ้ยเด้ พี่น้อง เด้อยาย ผู้ใดอยากออกเทวทัศน์โอบะแบนผู้ใดอยากออกโทรทัศน์ไว้หนาไปยิ้มใส่กล้องเพื่อเด้อแม่เด้อช่องอะไรนะ97อ๋อเซิร์งทีวีห้วยเป็นตะคอยอยากออกแต่คือสิได้เซิร์งอยู่บนมือบนเว็บ <laughs> อ่ะขอบพระคุณกาแฟดี มีประโยชน์นะครับเซิร์งคอฟฟี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยแต่กาแฟก็ยังว่าซื้อเซิร์ง กินแล้วสิบ่อยู่จักซี่จักซี่จักซี่ติ <laughs> กาแฟไม่มีน้ำตาลนะครับเบาหวานก็กินได้เด้อพี่น้องเด้อ 0% กาแฟไม่มีกินแล้ว ออกฟูโรฟิต อันเป็นแม่ยิ่งเด้ อันเป็นผู้ชายกินแล้วโดไม่รู้หลมว้าย อ่ะพอถาวรซื้อไปกินจัก ถุงเนี่ยเด้อพอถาวรเอ้ย หาเทียได้เมียน้อยจักคน อ่ะยกแรกแหกหมานใบอ้อย่อคู่แล้วบัดนี้หาบันปงมังลงเนาะให้สาวนาตยาขึ้นบัดนี้พี่น้องผู้ใดมักมวนกะมาอยู่หน้าห้านมักแนวใดจะขอลูกขอเต่ามักเพลงกะจัดเพลงเฮา เอาเด้อเอาผู้ใดรำพอเอาเด้ ผู้นี้นะพ่อสมมุติมาเด้อละแม่นผู้เจ้าแม่นผู้เจ้ากะเป็นผู้นอนหลับหัวนั้นฉันละสิเป็นคุณปลูกแม่นคุณปบตื้อตัวหัวทายคนทั้งหลายเกิดมาเดียวนามาได้จะบีดีบีสัวติดตัวเฮานอนละแม่นเอาถูกทานคุณนั้นเอวนี่ละแม่นสำคัญพอสำคัญแม่นจินนั่นแม่นจินนั่นยอมรับกับใจยาดงไหลนอนละแม่นทำพี่บาสวาซ้ำไหลซ้ำมันเดือพอละที่มีคำคงมองใจไปตลอดหรืออาเตอที่จอดขาดลงนำมันดบจงนำก่อฟูความกังวลคือศัตรูคือศัตรูในชีวิตของคุณอาดีตคือเรื่องละแม่นคำสอนนาคำสกบาลมานานเร็วอาณาคุณนั่นเร็วนั่นแหละจะเป็นแต่บ่เดียวนี้ปัจจุบันบาคือสิ่งละสิเกมสีแก้ไขได้สู่อาหารนี้ ยานเจ้านั่นบ่หักอาย ยานเจ้านั่นบ่หักอาย ยานหัวใจ ของพี่เป็นแผล กลัวกิ่งกลัวสายเกินเกณฑ์กลัวกิ่งกลัวสายเกินเกณฑ์หัวใจเป็นแผลเสี่ยวยายังใส ยานเจ้านั่นแปลเป็นดืนปล่อยให้อายคุมคืนแล้วไปหาแฟนใหม่ ยานดีไอ้ยานหัวใจ ยานดีไอ้ยานหัวใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมหมอลำธีรวัตรครับผม
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
ครับมื้อนี้หมอลำดีหมอลำดังธีรวัตรหอมจันทร์ครับเอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ ยังอีกครับ
เบาหวาน
เบาหวานความดันตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็แล้วกันครับ
ความดัน ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โธ
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับใส่ตัวนี้ครับ
มันเป็นสมุนไพร
ครับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัตรหอมจันทร์กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพอกันไหมเด้อครับธีรวัตรหอมจันทร์ครับ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
สีห้องใหม่น้ำเจ้าอยู่ยังคืนยานเต แม่เอวกลมสิบาตีทะเลงลมกลมบะเบกลานลืนขันโบหักคอยส่งหักคืน หันโบหักคอไอ้ส่งหักคืนอย่ามาเตะตลาดลื่นให้ใจให้อายน่ะคืดน้ำหากเจ้าสิตัดสายใหญ่อย่าลืมเดือจอมใจเจ้าผู้ตายลำลำสัญญาว่าจะแต่งกระเดือนสามสัญญาว่าจะแต่งกระเดือนสามเจ้าผู้ตายลำลำอย่าลืมเด้อลืมเด้อ ขอบพระคุณคุณแม่เจ้าภาพนะครับ ท่านมาแล้วท่านเศร้าให้ได้ขึ้นไปเป็นรอย ท่านลอยขึ้นไปเป็นพันครับท่านพันขึ้นไปเป็นหมื่นนอนรับไปได้เงินหมื่นนอนเตือนได้เงินแสนเด้อแม่เจ้าภาพเด้อ10 นิ้วผมคอกับงาน10 นิ้วผมคอกับงานเสียงจากหมอลำไว้พรส่งมาหำเป็นลำตูนายเบตตาเป็นลำตูนายเบตตาช่วยกรุณาจะผมนานเสียงมันมานมรำคนเอิมเสียงมันมานมรำคนเอิมหันแม่นไปเรื่อยแม่นซึมเศร้าสิเป็นเงาเงาโอ้ได้ใจบ่สวมเดาเสียงเพียงเสียงลำแก่ง่วงแก่ง่วงผู้แก่ง่วงแก่ง่วงแก่ง่วงผู้แก่ง่วงแก่ง่วงพระสว่างเจ้าว่าจะฟองลาให้ปูนอย่างไม่อายและจะใจบัดตรงพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วยพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำจงได้เมตตา แฟนลำจงได้เมตตาช่วยกล่าวรณา คงไปได้สวยแฟนลำนะช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย ถึงผมจะบ่อยไม่ลืมพระคุณให้ซอยเชียร์เดือทานกับผมหมอลำสีบารึมคุณทานในหมอลำซื้อดังเกิดกองเกิดก็มาเกิดก็หาเกิดกองกองเกิดก็มาเกิดก็หาเกิดโก้ให้เสียตองก็แบกหาเสียงส่งมาจะแฟนตอนละตุกนั่นเมตตากับผมบังเด็ดน้ำเมตตากับผมบังกับผมเนี่ย บาง คนบยานผัวคนบยานผัวขอเสียงแน่ คนบยานเมียขอเสียงแน่ <laughs> สุดยอดเลยหลักการยานเมียเนี่ยมีอยู่3อย่าง1พ่อแม่ผ้ายาน2หมูผ้ายาน3นี่มันเป็นตายานเป็นปะพอ แฟนลำมาจงได้เมตตา แฟนลำจงได้เมตตาช่วยการุณา คงไปได้สวยแฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย ถึงผมจะบอยไม่ลืมพระคุณให้ซอยเชียร์เดือทานกับผมหมอลำสีบาเริ่มคุณทานในหมอลำซื้อดังเกิดกองเกินก็มาเกิดก็หาเกิดกองเกินก็มาเกิดก็หาเกิดโก้ให้เสียงตองกอบแม่ค้าเสีย งส่งมาจะเป็นตนลาตุกันเมตตากระโปงบังบิดลำเมตตากระปุ่มบังอย่าลืมกันเด้อ ทางพุ่นเป็นจะไหนแม่ขึ้นเทียงเทลี่ปันพาไม่แท้แม่บ่อยากฟ้อนแต่แม่ เอาเด้ออาพอดีดำโพเอาเด้อพอดีละพอผมนี่แหละครับวัวลานชัดเด้อแม่นโตนะบารูเสือบาเห็นคนลำเด้อเมียละพอดุนพ่อเฮงสาเด้อเมียละได้ยินคนเบามาดีมาเห็นละมาซ้อมขอบาทาได้เห็นโนนังเอ้ยกินได้ยามซ้ำดีซ้ำเดบารีเทซ้ำใดลังคนมาแม่ละพ่อได้สมสื่อเรือมาลังคนมาละก็เป็นซ้ำหมาละผสมคำเบาโอ้ยคนเนาได้ดีบ่ดีก็มาผู้สัวก็เบาผู้ดีก็เบา กับบ่แบบคนนี่ตั้งกันบ้านตะดึงบาลำสันบูหนึ่งบาปล่อยรำเงาลำลันดงแจงหัวไปกาสิทางตีทางสัจจนามานารงกรก็ดีโอรอรองกุมดึงดิเตอร์ลุงดึง อ่ะบัดนี้ยกนี่กสิหาบัดผงบองลงสารแม่เอ้ยหาหมอลำนัตยาขึ้นมาเว้ากับพี่กับน้องบัดนี้ลูกแซ่ลากะสิไปเปลี่ยนสูตรก่อนมันฮ้อนแล้วใส่สูตรโดนแล้วยังตายออก <laughs> อ้าว เอาเด้อเอาผู้นี้ดำโพเอาเด้อผู้นี้ละพอดึกมาเด้อบ่เจ้าเบิ้งจากก่อนดึกมาเดี๋ยวเจ้าเบิ้งจากก่อนยานั่นจะเฝ้าดีมันนอนเมื่อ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 นอนเบิ้งบ่นำสิ่งหาผู้ชายยิงพอประสาททายาโพใจยิงพอประสาททายาโพหมอลำดีตั้งแต่ละบ่ช่วยบ่ช่วยเชียร์ให้กับบ่ดังหมอลำเปียวใจอะไรให้กูหมอลำเปียวใจอะไรให้กูทุกวันอยู่ขาดคนสนใจ จะมีบางไม้จะมีบางไม้ละไฟละมาสนใจว่าหมอลำซอยโจมแต่ไอ้กับแฟนแฟนเศร้าใครกันละจะสงสารเมตตาจดหมายส่งมาจดหมายส่งมาถึงผมหมอลำบรชัดคนจนเสียงเพี้ยนจะมาเสียงกองตุ่มเตรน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 พากะละซึนอยู่ดานหน้าหาละแฟนได้สู่คุณขอบคุณขอขอบคุณขอบคุณขอขอบคุณที่การุณจ้างหมอลำได้จ้างตัวผมมาได้จ้างนัตยามาให้สตาจมเจริญคิดเงินไหลมากองคิดทองให้สมบังขอบคุณท่านผู้ฟังขอบคุณท่านผู้ฟังที่บาดังเป็นแรงใจ อาทิตย์เสียงเศรษฐีงวดสิมาขอเสียงนะ เศรษฐีปี66ขอเสียงนะ คนประหยัดผัวขอเสียงอีกนะ ขอเงินนะ แน่คือบ่หือล่ะบัดนี้ <laughs> นัดน้องมาพออายจะรอท่าอยู่สายฝน ผู้บ่าวคนจน ห่วงสาวหน้ามนใจน้ำว่าสิไปหา สัญญา กับแม่งามคำเด้อ สุดแสนระกำ ฮึดนำน้องลาคำเพลง ตาวินคำลง8 โมงน้องสีมา บ่เห็นกันนาม เมื่อยลาหัวใจอ่อนแอ ได้แต่เลี้ยวมองคอยคองหาสาวแก้มแดง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์เวรุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟ เซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิงคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับแม่นอยู่
สำหรับผู้ที่มีโรค เป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรค ไขมันในเส้นเลือด
ครับ
จั่งซี้
แล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้ รสชาติดี
แม่น
หอมเงี้ยวเอาหอม
<laughs> แม่นอีหลี
อีหลี
รสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านนี่ด้วยครับ
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยาก บริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่าน้ำตาล 0%
อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่นแล้วก็ เฮ็ดให้เราย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับถ้าไง
ขับถ่ายง่าย
ขี่บ่ออก2 มื้อ 3 มื้อนี่กินนี่
แม่นผิวพรรณก็ดี
5 นาทีเข้าห้องน้ำรถ
ผิวพรรณก็ดีเปล่งปลั่ง
เป่งปัง สดชื่นแจ่มใส
แม่นเพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปี้กระเป๋าฟังได้ซื่อแล้วครับกาแฟเซิงครับ กาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะเพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกัน อันนี้ดี เพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับผมฝากไว้
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับรสชาติกลมกล่อมครับ
กลมกล่อมบ่ นั่นล่ะของดีบอกต่อ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองซิมเบิ่งเด้อ
ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ ค่ะ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ง เป็นอย่างน้องจึงมาแกล้ง ให้อายค่อยเกือคนดี มานั่งดื่มเบียง หัวใจอายเพลียดินลาง เมื่อใดเดน้องสิมามอายเอ็นทาอยู่เด้อคนดี เจ้าไปโยสายลงลืมไล่บ่คิดลาดี เห็นอายจนเงินคำบ่เมน้องจึงหลีกดี ไปอายคอยนาน เล่นล้อมปาก ลำบากบ่มีความจริง หัวใจพ่อเยงกลอกลิงสิ้นเชื่องอำลาง ไปหาวงใหม่ มีแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวบาง ปล่อยไอ้นี้อ้างว้างมาคอยนางอยู่ที่ สายฝน มานั่งดื่มเบียร์หัวใจอายเพลียดินลา มือใดเด่นน้องสิมา อายถ้าเด้อคนเดี เจ้าไปอยู่สายลงลืมไล่บอกคิดปลานี่ขอบคุณครับเห็นอายจนเงินคำบ่ เมน้องจึงดีดี คอยอายคอยนานขอบคุณครับ เป็นเล่นล้อมป่า ลำบากบ่มีความจริง หัวใจพ่อเองกลอกลิงสิ้นเชื่องอำลาง ไปหาวงใหม่ มีแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวบาง ปล่อยไอ้ดีอ้างว้างมาคอยนางอยู่ที่ใส่มูลฟังเสียงอย่างอะไรฟังเสียงคืนคืนคืนโกง คืนคือละโกงเสียทงลายเกียงดูดตะเด่นตีตาประเด็นตานปิโกดาเบินบาจาบารุมาเบิงกุนเบิดบาจาบารุมาเบิงละพลังโบจะกะแกนเขาแซ่กันละปะจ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 ันเจ้านำฟังเขียนสุดสามแนนละแม่นเลยหมอเลยหมอเป่าไปเลยเจ้าเป่าเจ้าเป่าหมอแค้นเจ้าเป่าเดาเจ้าเดาหมอแค้นเดาเน่เดา ให้เน่เด้าให้เน่เด้าให้เน่หมอแค้นเด้าเน่เด้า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 หน้าเด้าดังเด้าไส้เด้าขวาเด้าหน้าเด้าหลังเด้าเด้าไปทางพุ่นแม่ลาอย่าหันมาทางนี้มันเสียว อ้าวเด้าซะเด้าซ้ายไปเลยจ้างมาขาดโตแล้วละเด้าให้อีแม่เบิ่งจนว่าคำหมากหลุดจากปากพุ่นละเด้อ อ้าวละโชเอว นำเจ้านำแม่ตะกำตึกมัดนำเจ้านำแม่ตะกำตึกบัดถึงกัดถึงอย่าบากิดนำแม่ตะกำบาแค้นจำแล้วจำไปอาบ่เท่าเป่าเจ้าปะกะบ่แค้นเจ้าเป่าเด้าเจ้าดักกะบ่แค้นเด้าเน่เด้าให้เน่เด้าให้เน่เด้าให้เน่เด้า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 หน้าเด้าหลังเด้าซ้ายเด้าขวาเด้าให้เนียกันเบิดว่า แม่นหยังเด้าดิ โอ้ยรอให้เด้ากับบ่ได้กับทับช่วงโมโหแต่เนาะบ่แค้นกันได้ นี่ละแม่เอ้ย เว้าเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ไก่เห็นหนีน้ำอยู่ดอกแม่เว้าเลี้ยงเด้ากะเศร้าโลดปวดแอวแม่นบ่แม่ เอ้ย หยอกเจ้าเล่นล้อมใจเจ้าเบิงเทิงหมอลำผู้ยิ่งแล้วก็บ่แค้นนั่นล่ะเทิงพี่เทิงน้อง เพิ่นสิเย็นจากน้ำหรือสิฮ้อนจากไฟเพราะฉะนั้นลำบ่ซ่อนบ่เห็นบอลมันขักขั้นบ่ยับหากันสิบ่เห็นบอลมันไก่ขั้นสิเสยเสยไปคือลูกเห็นน้ำพอย่านผู้มาพอพอก็เลยส่วนมาพอเอาบ่ได้อาเตยลงเตยเลย โอ้ยคำเอ้ยจังมาคำเอ้ยเบิดตะลำนอละแม่นทาสลาผู้หันทั้งเงาเจ้าทั้งลองทั้งเงาระผู้เจ้าทั้งลองทั้งเงาระผู้เจ้าทั้งลองลองลองของแช่กะลองเลวลองของแช่กะลองเลวขนาดเขาเตยแสแค้นขันเล่นต่อบาเรนต่อยเด่นเตรียมเล่นต่อบาเรนต่อยเด่นเตรียนั่นละปูเป็นอาหารน้ำจากพวกอาขยับลำเพนแอนมือกระเทิงฟอนจากตอนละบ่เจ้าลำเตยมีมาละให้เจ้าตุกเท้ามาเตยออกมากระดันนาเขาจะการเอาเดือนเชียงนาวเอาเดือนเชียงนาวไม่แสงพระเผาส่องลาสงสารนายตนาเบนจันละกวาละเป็นโดดจันละเล่นกันนัวใจก็ตายน้อยตั้มตองตั้มต่อยก็ตายน้อยก็คอยจันละก็ตายน้อยก็คอยจันไม่ให้นานาไม่บนน้ำไม่นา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 บ่หงนั่นตายาเสาคำเอ้ยไม่นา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 บ่หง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 ฝนตกลงพระนามบ่แกนบ่จะตาบ่จะตาบ่แกนจันบ่จะตาบ่แกหาบ่แกนไม่แว่นลำเตยแต่ห่างไว้โบนทางแม่นบ่ตึงคืออึงละจะมาเห็นน้ำคืออึงละจะมาเห็นหน้าขันมาเห็นหูเห็นตาขันมาเห็นเกมเปิ้นเปิ้นเปิ้นบ่ละเปิ้นบ่ละเปิ้นเปิ้นเปิ้นบ่ละเปิ้นบ่ละเปิ้นเปิ้น คุณเพื่อนละว่าขาดได้โสดที่นอนในสยาตะมอนดอกน้ำมานานวลในนี่นามมันนานวลในนี่นามหางตาละผู้สักไทยในเสาคำเอ้ยนั่นตายาคนงามเอ้ยหลาเอ้ยหางตาละผู้สักไทยใน หางตาละผู้สักไทยใน หางตาละผู้สักไทยในบ่อยากเป็นไพ่ละอีโพค่อยโบว่าสมพลอมโดนเลี้ยวว่าสมพลอบารอเกิงหางตาละผู้สักไทยใน หางตาละผู้สักไทยในไอ้ขอเล่นไพ่ในเด้อโคตรโกไอเสียไฮโลเบิดแล้วไอเสียไฮโลเบิดเลว ไปยัก เอียวต่ำมาใส่หกสูงออกเอียวสามดอกเบิดจอย ขอบคุณครับ